วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองไทยวันนี้ครั้งที่ หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบสอง นาทีราคาปรับลดลง ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ ขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองคำแท่งสองสลึงรับซื้อ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท ขายออก หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท สิบ สตางค์ ทองรูปพรรณสองสลึงรับซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบสาม บาท สามสิบสี่ สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองคำแท่งหนึ่งสลึงรับซื้อ แปดพันแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ขายออก แปดพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ทองรูปพรรณหนึ่งสลึงรับซื้อ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ห้า สตางค์ ขายออก แปดพันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ทองคำแท่งครึ่งสลึงรับซื้อ สี่พันสี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ขายออก สี่พันห้าสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ทองรูปพรรณครึ่งสลึงรับซื้อ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท สอง สตางค์ ขายออก สี่พันหนึ่งร้อยสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาทองคำต่างประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ บาท สามสิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตาม ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จ ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้ง